ย มาแล้วทุกท่านไม่ได้บุญเลยพี่หนึ่ง300เนื้องอหน้ากากพิงโกค่ะ ทอชมพูพี่รายการนี้วันนี้น้ำมันเสือไม่มาเอารายการนี้ไปก่อนนะคะ1,500พี่หนุ่มค่ะ1,000ไม่ทันค่ะพี่ไม้2,000 บออดงอน้ำมันไม่มาแล้วค่ะวันนี้ ไม่มาแล้วจ้ะพี่ 2,000 บอพี่เปียกไม่ทันนะคะ 2,000 พี่ใบขึ้นก่อนพี่ขารายการนี้ก็แพง พี่ NM มาแล้วพี่ NM 3,000 ท้วนพี่ 3,000 ขอพี่ละ100นะคะไวดีพี่จ๋าไม่ต้องมงกันนานค่ะเนื้อหลักเนื้อบน 3,000 บอรุยต่อได้เลยนะคะรายการนี้สัก 4,500 5,000 ได้นะพี่ 3,100 พี่ก๊อฟค่ะสวัสดีพี่ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟมาแล้ว 3,100 3,100 พี่โบ๊ทไม่ทัน 3,200 3,300 3,500 มาก่อนเลยค่ะคุณพี่ หน้ากากพิงโกแท้ค่ะไม่ใช่งานชุบนะพิงโกนะคะส่วนผสมทอคอเนี่ย 65-70% นะพี่ไปดูได้เลยมีพารานะคะรายการนี้ซื้อขายกันลงทอคอเลย
อันนี้เอาไว้
3,100 ค่ะไปตรวจหรือต่อพี่แว่น 3,100 ค่ะ ใครได้รายการไหนรบกวน capture ทุกองค์นะพี่ทุกองค์ทุกรายการนะพี่แจ็คมาแล้ว 3,200 พี่แจ็ค 3,200 ค่ะเนื้องอพี่จ๋าเนื้องอหลักบนแล้วรายการนี้ไม่ได้พบเจอทุกรังนะคะพี่ 3,400 พี่ NM พี่ NM ค่ะ 3,400 พี่ปล่อยวางไม่ทันบิลละ100นะคะพี่ๆงานด้ากากด้วยรายการนี้ 3,500 ที่พี่บุญ 3,500 บิลละ100นะคะ บิลละ100ใครลุยก่อนได้ก่อนนะพี่เพราะว่าอย่างเนื้อหลักเนื้อบนน้องขอให้สิทธิ์ท่านที่เขาใส่สู้กันมานะใครจะลุยข้อแรกลุยก่อนได้เลย 3,600 พี่ไบค์ค่ะ 3,700 3,800 มาพี่เดี๋ยวชมเลข 4,000 4,500 5,000 โดดได้โดดนะรายการนี้ 3,600 พี่ปล่อยวางค่ะพี่ปล่อยวาง 3,600 ค่ะใครยังไม่ลุยข้อแรกกระโดดก่อนนะเลยนะพี่ 3,700 พี่ก๊อฟบุรพา 3,800 พี่ชุบปฏิบัติมาแล้วใครยังไม่ลุยข้อแรกลุยก่อนนะ150ท่าน 3,700 พี่คำมูอีกไม่ทัน 3,000 ใครขึ้นก่อน
พี่เปเล่ไม่ได้ทักนะพี่
พี่เปเล่ทักได้เลยนะพี่เปเล่บอกว่าเป็นลูกค้าเก่าพี่เปเล่จ๋าถ้าลูกค้าเก่าเนี่ยพี่เด้งหลังบ้านก่อนได้เลยนะคะสะกิดน้องนิดนึง 4,000 บอพี่ก๊อฟมาแล้วค่ะ 4,000 บอขออนุญาตชมเลขจ้ะพี่ 4,100 พี่สุทินเอาดิไม่ข้าม 5,000 ทะลุจอเลยนะรายการแบบนี้คุ้มเลยนะพี่เพราะว่าหน้ากากพิงโกนะคะต้องไม่ได้พบเจอทุกรัง 4,100 พี่สุทินขออนุญาตชมนะคะมากับเลขโค้ดระเบอร์รายการนี้8 6เลขโค้ดระเบอร์867เรียงสลับ
เอ้ย
เอาดิ สลับร้ายเป็นดีได้ค่ะ 4,100 พี่สุทินเลขโค้ด number 867 พี่จ๋ารายการนี้ 4,500 พี่แจ็คเอาแล้ว 5,000 เอาไม่อยู่ค่ะรายการนี้พี่ลุยก่อนได้ปูดค่ะ867 พี่นะคะหน้ากากพิงโกแท้รายการนี้มาได้พบเจอทุกรังนะพี่ลุงคอนยกเรียบร้อยขอบพระคุณค่ะพี่867นะรายการนี้ 4,500 บิดละ100นะคะ160ท่านหนึ่งเดียวในรังพี่เนื้อหลักเนื้อบนนับ3นับ2นับ1ค่ะรายการนี้ 4,500 บอ โอ้ยถ้าเรียนตรงตัวนะทารุ20,000ต้องมีนะพี่เนื้อหลักเนื้อบนนะเลขเรียงนะคะรายการนี้สลับเป็นจากร้ายเป็นดีพี่867ค่ะ 4,500 4,600 4,700 5,000 ไหมชื่นใจทีพี่รายการนี้ 4,500 ค่ะบิดละ100นะบิดละ100นะคะแบบนี้ข้าม 5,000 ได้ไหมพี่ตอกงอชัดเจนนะคะสำหรับเนื้อหลักเนื้อบนเนื้อหลักเนื้อบนค่ะถือไปไม่เขินท่านใดนะพี่รายการนี้นะคะ867จ้า867 4,500ค่ะยังเบายังบางคุณพี่สำหรับหน้ากากพิโกรายการนี้นะคะนับโค้งสุดท้ายไปพี่ นับโค้งสุดท้ายเลยโดดได้โดดนะคะปาดได้ปาดพี่จ๋าพารานี้ข้าม 5,000 ได้พี่เปียกรายการนี้มีใครอยากลุยไหมคะ 4,500 นับโค้งสุดท้ายไปแล้ว เลขโค้ดเรียงสลับค่ะ867พี่จ๋า ใส่ได้ใส่สู้ได้สู้นะพี่พลาดแล้วพลาดเลยไม่เจอแล้วนะคะสำหรับรายการนี้ทุกท่านสัญญาณปิดจบกันที่ค่ะรับไปค่ะ 4,500 หวานเจี๊ยบหลุ่มเจาะจางรายการนี้ 4,500 บอปิดการประมงค่ะคุณพี่ โดดได้โดดป่าได้ป่านะคะเนื้องอหน้ากากพิงโกน้อง 4,500 บอยินดีด้วยค่ะ เรียบร้อยจ้ารายการนี้ 4,500 capture ค่ะ 4,500 บอแคปจอค่ะคุณพี่ พี่แจ็ค capture ได้เลยนะคะยินดีด้วยพี่นะคะถ้าเรียงเป็นตรงตัวเนี่ยทะลุ 20,000 อยู่แล้วเนื้อหลักเนื้อบน พี่แจ็คแคปจอค่ะ 4,500 ไปกันต่อนะพี่เนาะหมดละเนื้อหลัก